โอเคนะ นิดน้อย ก็ต้องอือ เอาคุณมองกล้อง มองกล้อง ว้าวไปเร็ว มันคุยนี่ อะไรเหรอ ไปไหนแล้ว พาไปดูสาคูกัน โอเคนะสาคู มาอยู่ไหนอะ หรือว่าหนีออกจากบ้านไปแล้ว ไม่อยู่หนีออกจากบ้านหรอก แค่อยู่กับชาวบ้าน
กระทะเหล็กนี่มันร้อนจริง
จริงเหรอ เขาไม่ได้อยู่ทางนู้นดิ สาคู สาคู อยู่ตรงนู้นเหรอ ไม่น่าใช่ สาคู ว่าสาคูมันหายไปไหนแล้วอะ มันสาคูมันหายไปไหนแล้วอะ
อยู่ใต้แทงน้
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นอยู่เลยอะ ไม่เห็นอยู่ ไม่เห็นอยู่อะบ้ามันหายไปไหน
ำเดินเข้าใต้แทงน้ำไปไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นน่ะสาคู ไม่เห็นสาคูเลยอะบ๊าบ๊า หาไม่เห็นอ่ะ
มันซ่อนตัวมั้ง
เพราะตัวตรงไหนอ่ะ
ใต้แทงน้ำไม่มีเหรอ
ไม่มี ลองดูในบ้านก่อน ทำไมสาคูอยู่ไหนอ่ะ สาคูอยู่ไหนอ่ะ มันไม่เห็นมันเดินไปทางนู้นแล้วมันก็หายไปเลย หรือว่ามันอยู่บนต้นไม้นี่ ถ้าอยู่ต้นไม้ในฟองอาม่าแน่ ไม่ได้อยู่ทางนั้น ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย เอ้า <laughs> อยู่นู่นเอง นั่นน่ะ เดี๋ยวพาไปดู เห็นแล้ว นั่นน่ะ มันเห็น เนี่ย มานี่แล้ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว อยู่ที่สวนอาม่า อยากอะ ใช่เห็นดอกสาคูฉันเห็นสาคูแล้วนะ เห็นสาคู เห็นมันอยู่ตรงนู้นอะ สาคู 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 อาป๋า อาป๋า
ครับ
จะดูสาคูไหมสาคูอยู่ที่สวนอาม่านี่แหละ
อืม ครับ เดี๋ยว
สาคูที่สวนอาม่า
รู้แล้ว